สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สถิติหวย สิบ ปี สถิติหวย ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวด สิบหก สิงหาคม ย้อนไป สิบ ปี มีเลขเบิ้ลออก สอง งวด สำหรับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกห้า เป็นงวดที่ตรงกับวันอังคาร การออกรางวัลงวดนี้บรรดาเซียนหวย ต่างออกสืบเสาะหาเลขเด็ดเลขดัง ลุ้นรางวัล รวมถึงเช็คสถิติย้อนหลัง วันนี้ข่าวสดออนไลน์รวบรวมสถิติรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนไป สิบ ปีดังนี้ สิบหก สิงหาคม หกห้า รางวัลที่หนึ่ง ศูนย์สี่หกเจ็ดห้าศูนย์ เลขท้ายสองตัว สองสาม เลขหน้าสามตัว สี่สองหนึ่ง หกหกหก เลขท้ายสามตัว หนึ่งหกศูนย์ สามห้าห้า สิบหก สิงหาคม หกสาม รางวัลที่หนึ่ง เก้าสี่ห้า แปดหนึ่งหนึ่ง เลขท้ายสองตัว แปดแปด เลขหน้าสามตัว หกหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสอง เลขท้ายสามตัว สามหกสี่ เจ็ดสามสาม สิบหก สิงหาคม หกสอง รางวัลที่หนึ่ง เจ็ดเจ็ดห้า สี่เจ็ดหก เลขท้ายสองตัว แปดเก้า เลขหน้าสามตัว หนึ่งสี่เก้า เก้าหนึ่งสอง เลขท้ายสามตัว ห้าหกสาม ห้าแปดศูนย์ สิบหก สิงหาคม หกหนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง ห้าแปดหก หนึ่งหนึ่งเจ็ด เลขท้ายสองตัว หนึ่งศูนย์ เลขหน้าสามตัว สามสี่ศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ เลขท้ายสามตัว ห้าเก้าหนึ่ง แปดหนึ่งห้า สิบหก สิงหาคม หกศูนย์ รางวัลที่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งห้า สี่สามหนึ่ง เลขท้ายสองตัว สามเจ็ด เลขหน้าสามตัว หนึ่งหนึ่งห้า สามศูนย์สอง เลขท้ายสามตัว สองห้าสาม เก้าสี่ห้า สิบหก สิงหาคม ห้าเก้า รางวัลที่หนึ่ง สองห้าสี่ ศูนย์ศูนย์สี่ เลขท้ายสองตัว สามสาม เลขหน้าสามตัว สามหกหก เก้าหกหก เลขท้ายสามตัว ห้าเก้าหก หกสามหนึ่ง สิบหก สิงหาคม ห้าแปด รางวัลที่หนึ่ง ศูนย์สามสาม สามหกสาม เลขท้ายสองตัว สี่ศูนย์ เลขท้ายสามตัว สองสองเจ็ด หกสองสี่ หกสี่แปด เจ็ดแปดหนึ่ง สิบหก สิงหาคม ห้าเจ็ด รางวัลที่หนึ่ง หกหกสอง แปดสี่สอง เลขท้ายสองตัว เก้าหนึ่ง เลขท้ายสามตัว หนึ่งแปดเจ็ด หกสามสาม หกสามเก้า เก้าหนึ่งสอง สิบหก สิงหาคม ห้าหก รางวัลที่หนึ่ง สามสองหนึ่ง สามสองเจ็ด เลขท้ายสองตัว สองศูนย์ เลขท้ายสามตัว สองศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด สี่สี่แปด เก้าสี่ห้า สิบหก สิงหาคม ห้าห้า รางวัลที่หนึ่ง หกแปดสาม แปดเจ็ดเจ็ด เลขท้ายสองตัว สองแปด เลขท้ายสามตัว ศูนย์สามสอง หกหนึ่งสอง เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดเจ็ดห้า โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ